สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเรา Ex-Play นะครับผมกับ TheLists ส่วน list วันนี้ที่เราจะมานำเสนอกันก็คือ ซุสครับผม คอนแทคเตอร์ซุส มา มาดูกันดีกว่านะครับผม ก่อนจะไปดูก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม
มาดูกันที่ใบแรกครับผมกับ คอนแทคเตอร์ ซุส นะครับผม เป็นเผ่าแกนบล็อกกับโอริม จะชัด โคจู เคียวโซกุ แล้วก็เทโอ นะครับผม ที่เป็นคอสสามหรือมากกว่า แล้วก็ซุสที่เป็น Nexus แล้วก็มีความสามารถนะครับ Contact Skill ใน Act ของแต่ละฝ่าย ก็คือจะจ่าย สอง เม็ด สาม เม็ด แล้วก็ ห้า เม็ดครับ ถ้าเกิดจ่าย สอง จะบวก สอง เขา จ่าย สาม จะได้จั่ว หนึ่ง จ่าย ห้า จะเป็นการ แทง หนึ่ง ตัวนะครับ ทำลายสปิริต หนึ่ง symbol เนาะ ซึ่งความสามารถเหล่านี้ต้องเลือกครับ ระหว่างจ่าย สาม กับจ่าย ห้า หรือจะจ่าย สอง อย่างเดียวก็ได้เพื่อเอาแค่ สอง เขานะครับ ในส่วนของ Contact Contact Field เนาะ ใน Act ของแต่ละฝ่าย เธอละครั้งชื่อเดียวกันครับผม เมื่อ Z ของเราทำการเค็งเกน ถ้า Nexus ของเรามีแต่ซุส จะทำการเค็งเกนได้ฟรี โดยถือว่าจ่าย soul core ลงไปแล้วนะครับผม ก็สำหรับซุสนะครับ เป็นตัวเล่นหลักของเรา เพราะฉะนั้นเราจะใส่ลงไปใน deck สาม ใบนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Thunder Z Squirrel นะครับ หรือว่ากระรอกนั่นเอง เป็นคอศูนย์นะครับ เผ่าเคียวโซกุ แล้วก็โคจูนะครับผม เป็น Manifest นะครับ ใน Attack Step ของเรานะครับ เขาสองหรือมากกว่าจาก Contractor Zeus เนาะ เมื่อ Spirit นี้เคนเกนนะครับ บวกหนึ่ง core บน Grand Walker Zeus ของเราหนึ่งใบได้ แล้วก็เมื่อ Grand Walker ของของที่เป็นซุสของเราจะถูกวางนะครับ ก็จะสามารถจั่ว deck หนึ่งใบได้นะครับ เป็นตัวตั้งบอร์ดที่ดี เป็นตัวคอศูนย์ที่ดีนะครับผม ใส่ใน deck สองใบ ต่อมานะครับกับ Thunder Z และคูเนาะ เป็นเผ่าโคจูนะครับ ธนาคารชื่อเดียวกันเมื่อ Z ของเราทำการเค็งเกนนะครับ อัญเชิญจากมือได้โดยจ่ายหนึ่ง cost เมื่อสปิริตอัญเชิญนะครับ บวก core หนึ่งเม็ดบนแกนวอลเกอร์ซุสได้นะครับ มีแค่นี้เลย skill เอาไว้ ซับตัวเก่าให้ตัวเก่านั้นได้ core ในการวน turn ได้ง่ายขึ้นนะครับ ใส่ลงไปใน deck สองใบนะครับผม โอเคครับ ใบต่อมาครับ Thunder Z Retriever ครับ หรือจุมเหม่งนั่นเองนะฮะ เป็นเผ่าเคียวโซกุแล้วก็โคจูนะครับผม เมื่อสปิริตอัญเชิญเนาะ แสดงการ์ดสามใบบนสุดจากกองนะครับ นำการ์ดสีแดงที่มีความสามารถ Manifest ทั้งหมดของเราที่ชื่อต่างกันนะครับ ขึ้นมือที่เหลือทิ้งนะครับ ส่วนเลเวลสองเลเวลสามครับ เมื่อเราทำการเคียงเกนสามารถทำลายสปิริตอ่าสปิริตอย่างเดียวเนาะของคู่ต่อสู้ที่มี บี พี ไม่เกิน เจ็ดพัน ได้นะครับผม เป็นตัว search ของหาของที่ดีตัวหนึ่งมากๆ ใส่ลงไปใน deck สามใบครับสำหรับตัวนี้เป็นของดีสุดๆเลยครับ deck สุดนะครับ สำหรับใบต่อมานะครับ อย่าง Thunder Z Hachibi Loco นะครับ ชื่ออ่านอย่างยาก เป็นเผ่าเคโซกุ โคจู แล้วก็หมดแล้วนะครับ เป็น Flash Manifest เนาะ เป็นเคนเกนใน turn ของเรานะครับ เข้าสองหรือมากกว่า ในใน Attack Step ของเรานะครับ turn ละครั้งเมื่อ Z ของเราทำการโจมตี ถ้า Nexus ของเรามีเพียงแค่ซุสอยู่บวกหนึ่งเขาได้ครับ หลังจากนั้นแสดงสองใบบนสุดจากกอง นำการ์ดที่เป็นเผ่าเคโซกุ หรือว่าเทโอ และ ตัวของโคจูของเราหนึ่งใบ เอาขึ้นมือที่เหลือทิ้งนะครับ ก็คือต้องติดทั้งสองเผ่านะครับผมติดเผ่าใดเผ่าหนึ่งไม่ได้ต้องเป็นสองเผ่าเลย เผ่าใหม่กับ โคจูนะครับผม ก็สำหรับใบนี้ deck สามใบครับสำหรับใบนี้ครับผม ต่อมากับ Thunder Z Megatherium นะครับ เป็นเผ่าเคโซกุกับโคจูนะครับ อ่าเมนิเฟอ่าเคนเกนเขาสี่หรือมากกว่าใน act ทั้งสองฝ่าย เมื่อทำการเคนเกนหรือเมื่อโจมตีทำลาย spirit ultimate คู่ต่อสู้ที่มีหนึ่ง symbol ได้และเอฟเฟกนั้นตายไม่เกิดนะครับผม Attack Step ของของของเราแสดงผลไม่ซ้ำซ้อนนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ของสปิริตสีแดงที่มีเคนเกนโจมตี สามารถนำ life คู่ต่อสู้หนึ่งเม็ดลง reserve ได้เป็นตัวตัดบอร์ดเป็นตัวสวนบอร์ดได้ แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ขู่ว่าถ้าไม่ยิงตัวเนี้ย ยิงเลือดหนึ่งนะหลังจากตีเสร็จ เอาไว้ combo กับตัวใหญ่ได้ เอาไว้ยิงหนักๆได้นะครับ ใส่ลงไป deck สองใบครับผม ใบต่อมากับ Thunder Z Black Leopard นะครับ เป็น M ใบแรกของ deck นี้นะครับ เป็นเผ่าเคียวโซกุแล้วก็โคจู ในขณะที่เรามีซุดหรือที่อยู่ในแบบจิตวิญญาณนะครับผม การ์ดใบนี้ที่เซตอยู่จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ของคู่ต่อสู้เนาะ burst เป็นหลังจากเสีย life นะครับทำลาย spirit ultimate คู่ต่อสู้หนึ่งใบที่มี บี พี ไม่เกิน หมื่นห้าพัน หลังจากนั้นเมื่อ Nexus ของเรามีแค่ซุดอยู่จั่วสองครับผมหลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานก็อัญเชิญได้ ใน Attack Step ของเรานะครับในขณะการโจมตีของ Spirit นี้ หรือว่าตัวที่มี Manifest อยู่คู่ต่อสู้จะจบ act ไม่ได้นะครับ เป็น ตัวที่ห้ามจบ act แล้วก็เป็นการ์ดฟาร์มที่ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยยังไง Nexus ของเรามีแต่ซุดอยู่แล้วครับ ต่อให้แทงไม่ได้ก็อย่างน้อยเราได้จั่วนะครับ โอเค ก็ใส่ไว้ใน deck ครับสองใบนะครับ ต่อมากับ เอ็น เอ็กซ์ นะครับผม วานวิญญาณล่วงลับ Thunder Z Farina นะครับ เป็นเผ่าเคโซกุ แล้วก็โคจู เธอละครั้งชื่อเดียวกันครับ เมื่อสปิริตของเราทำการเคนเกน ถ้าเขามี หก หรือมากกว่า สามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากมือได้โดยจ่ายหนึ่ง cost นะครับ เมื่อทำการอัญเชิญหรือเมื่อโจมตีทำลายสามารถทำลาย spirit ultimate คู่ต่อสู้หนึ่งใบที่มีหนึ่ง symbol ขึ้นไปได้ และเมื่อทำลายทีละครั้งจั่วสองนะครับ Attack Step ของทั้งสองฝ่ายครับ เอฟเฟกของ Spirit Ultimate Nexus ที่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของเรานะครับ จะไม่ทำงานนะครับ เป็นตัวที่ได้ทั้งแทงได้ทั้งจั่วอีกอย่างตายไม่เกิดด้วยนะครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มครับ ใส่ลงไปใน deck สามใบเลยครับผม มาดูกันที่ตัวใหญ่ของเราบ้างครับ กับจักรพรรดิสมิงเทพอัศนี Thunder Z Leon นะครับ เป็นเผ่าอวตารนะ แล้วก็เป็นโคจูนะครับ เป็นชินโคลิน ทับตัวของโคจูที่เป็นคอร์สห้าหรือมากกว่านะครับ ใน turn ของเรา เมื่อสปิริตนี้ทำการโจมตีนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ด้วยการนำโคจูของเราจากมือนะไปไว้ ไปไว้เป็นไส้นะครับ เพื่อฟื้นสภาพได้ แล้วก็เมื่อโจมตี เมื่อ life ของเรามีไม่เกินสามนะครับ ต่อจำนวน Z ในที่เป็นการ์ดต้นของเราเนี่ย ทุกๆหนึ่งใบนำ life คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง reserve ตัวเนี้ยครับเป็นตัวปิดที่ดีมากๆ เป็นตัวปิดท่าใหญ่ที่โคตรดี ก็ใส่ลงไป deck ครับสองใบนะครับผม มากันที่ X อีกหนึ่งใบของเรานะครับ กับสัตว์เทพแห่งปีกอัศนี Thunder Z Aquila นะครับ เป็นเผ่าเคียวโซกุ เทโอ แล้วก็โคจูนะครับ เป็น เคนเกนนะครับเขาหก หรือมากกว่าเนาะใน Attack Step ของใน Attack Step ของด้านของฝ่ายนะ เมื่อสปิริตนี้ทำการเคนเกนหรือเมื่อโจมตีสามารถทำลาย spirit ultimate คู่ต่อสู้หนึ่งใบที่มี บี พี ไม่เกิน หมื่นห้าพัน ได้ แล้วก็เมื่อ Next อ่า Nexus ของเรามีแค่ซุดเท่านั้นนะครับเอฟเฟกทำลายนี้จะไม่ถูกป้องกันแล้วบวกอีก หมื่นห้าพัน แล้วก็สปิริตนี้โจมตีนะครับไคโฮสามครับด้วยการนำ call สามเม็ดบนแกนวอลเกอร์สีแดงของเรา มายังสปิริตนี้เพื่อฟื้นสภาพ Z ของเราหนึ่งใบ เมื่อเป็นเช่นนั้นใน turn นี้เมื่อจบการต่อสู้ของเราที่เป็นที่ Z ตีเนาะสามารถนำ life คู่ต่อสู้หนึ่งเม็ดลง reserve ได้ครับผมเป็นตัวที่เรียกได้ว่า ไม่แม่งไม่กลัวสีขาวอะสีขาวจะมีกันสักเท่าไหร่อะมันทะลุสามหมื่นนะครับ บี พี สปิริตสมัยนี้ถ้าไม่รวม Brave มากสุดก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆสองหมื่นนิดๆนะครับไม่มีทางไปแตะ สามหมื่น อยู่แล้วอะไอ้นี่มันแทงแบบแทงพวก over เขาได้เลยสบายๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันทะลุด้วย ไม่ต้องห่วงเลยว่าอีกฝ่ายจะมีกันหรือเปล่านะครับจะมี shield หรือว่าจะไม่มีรับมีไม่รับเอฟเฟกอะไรไม่สนนะแทงทิ้งหมด แล้วก็ไคโฮสามเนี่ยขู่ได้ค่อนข้างดีตรงที่ว่าเราสามารถงัดใครก็ได้หนึ่งใบเนี่ยมาฟื้นสภาพขึ้นมา แล้วก็ทำให้ไอตัวที่เราตีอยู่ค้างอยู่เนี่ย ตัวมันที่ตีค้างอยู่ตีเสร็จปุ๊บยิงเลือดเลย อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าสามารถ stack ได้หรือเปล่านะครับ เช่นแบบว่าผมสั่งมันตีสองรอบไคโฮสองรอบ ตีเสร็จยิงเลือดสองครั้ง turn อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าก็ใส่ลงไปใน deck สามใบครับ เป็นการ์ดที่โคตรดีเลยครับผม มาดูกันที่ Brave เพียงหนึ่งเดียวใน deck นี้กันบ้างครับ กับเกาะรุ่งโรจน์ Thunder Z Brave นะครับ เป็น Revival เนาะที่รีมาให้ในบล็อกเลยนะครับ เป็นเผ่าเกโซกุแล้วก็อ่าโคจูนะครับ เมื่อ Z ของเราทำการเคนเกนเนี่ย สามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ได้จากมือโดยจ่ายหนึ่ง cost นะครับ แล้วก็เมื่อ Brave นี้อัญเชิญบวก call หนึ่งเม็ดบนแกนวอลเกอร์โอลิมของเราหนึ่งใบ แล้วก็ Brave กับ cost สี่ขึ้น เมื่อสปิริตโจมตีสามารถจั่วหนึ่งหลังจากนั้น turn ละครั้งบวกหนึ่งเขาได้ เป็นการ์ดที่เรียกได้ว่าลงมาเนี่ย ต่อให้ซุดของเราทุกใบจะไม่ได้ชาร์จ Brave ก็ตามนะครับ แต่ว่าเราบวก call ให้กับโอลิมหนึ่งใบแน่ๆ ตัวโดดลงมาช่วยปิดก็ได้เพราะจะทำให้มันตีสองซิมมันตีค่อนข้างแรงครับ ใส่ลงไปใน deck สามใบเลยครับผม มาดูกันที่ซุดอีกหนึ่งใบครับกับแกนวอลเกอร์ซุดใบเก่านะครับ เป็นแกนวอลเผาโอลิม จะ call charge ตัวของโคจูเซเลสอวตารที่เป็นคอร์สสี่ขึ้นไปนะครับ กับโอลิมที่เป็นเน็กซัส แล้วก็ symbol ของแกนวอลเกอร์ที่เป็นโอลิมของเราทั้งหมดจะเป็นสีแดงนะครับผมเป็นแกน skill สามกับห้านะครับ ถ้าเกิดจ่าย สาม จะทำลาย spirit ultimate คู่ต่อสู้หนึ่งใบที่มีหนึ่ง symbol ถ้าเป็น ห้า เมตรเอฟเฟกต์นี้จะกลายเป็นสอง symbol แทนนะครับผม ส่วนต่อมาเป็น จี เด็ดครับกับแกน skill หก ของมันเมื่อสปิริตเผาโคจูของเราสั่งโจมตี สามารถจ่าย หก เมตรไปวอยได้หลังจากจบ turn นี้นะครับ จะเข้าสู่ turn เราอีกทีอีกหนึ่งที่ แต่ว่าจะไม่เข้า main นะครับ จะไม่เข้า main ใน turn ที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นการ์ดเล่น เป็นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวหลักที่ทำให้เราปิดได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่าจะโดนตัด act ก็เหอะใส่ลงไป deck สามใบครับผม Nexus อีกหนึ่งใบครับกับวิหารเทพแท่นบูชาของซุสนะครับเป็นเผ่าโคจู turn ละครั้งเช่นเดียวกันเมื่อ Z ของเราทำการเคนเกนสามารถวางการ์ดใบนี้จาก trash ได้นะครับเลเวลหนึ่งเลเวลสองครับผมเมื่อ Nexus นี้ทำการวาง เมื่อ Nexus ของเรามีแค่ซุดเท่านั้นนะครับเขาบวกหนึ่งเมื่อเป็นชนะเทือครั้งชื่อเดียวกัน สามารถนำคอนแทคเตอร์ซุดนะครับย้ำว่าคอนแทคเตอร์เท่านั้นนะครับกับการ์ดที่เป็นเอ่อหรือการ์ดที่เป็นเคซุกุกับเทโอที่มีโคจูอยู่ในเผ่านะครับหนึ่งใบจาก trash ขึ้นมือ ใน Attack Step ของแต่ละฝ่ายครับ เมื่อ Z ของเราเนี่ยทำการเคนเกนสามารถทำลาย Spirit Ultimate คู่ต่อสู้หนึ่งใบที่ บี พี ไม่เกิน หมื่น ได้นะครับผมใส่ลงไปใน deck สามใบนะครับ มากันที่ magic ใบแรกครับกับ Thunder Draw นะครับเป็นเผ่าโคจู turn ละครั้งชื่อเดียวกันนะครับ เมื่อ Z ของเราทำการเคนเกนสามารถใช้การการ์ดใบนี้จากบนมือได้โดยจ่ายหนึ่ง cost นะครับ main นะครับจั่วการ์ดสองใบหลังจากนั้นเมื่อเรามีสปิริตที่เป็นเคนเกนอยู่ทำลาย spirit ultimate คู่ต่อสู้หนึ่งใบที่มี บี พี ไม่เกิน ห้าพัน นะครับเป็นการ์ดจั่ว เฉยๆ <laughs> ไม่มีอะไรเลยเอามาจั่วไม่ได้หวัง skill ล่างให้มันแทงได้หรืออะไร เพราะว่ามันแทงค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับครับใส่ใน deck แค่ใบเดียวด้วยนะครับ ใบต่อมาครับคือเหตุผลที่เราทำให้เราใส่ตัว Thunder Draw แค่ใบเดียวครับกับ Extra Draw แอล ที ครับผมเป็นเคโซกุเป็น main นะครับ turn ละครั้งชื่อเดียวกันจั่วการ์ดจาก deck สองใบ แสดงการ์ดใบสุดนะครับจากกองเมื่อเป็นสีแดงนำขึ้นมือ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดมือของเรามีไม่เกินห้าใบนะครับนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือด้วยนะครับผมแล้วก็เอาการ์ดที่เหลือที่ไม่ใช่สีแดงของเราเนี่ยไปไว้ใต้หรือไปไว้ใต้หรือบนกองก็ได้ครับแล้วก็แฟชใน turn นี้สปิริตของเราหนึ่งใบบวก บี พี สามพัน นะครับผมเป็นการ์ดเป็นการ์ดจั่วที่ดีกว่าไอใบเมื่อกี้แน่ๆนะครับเป็นการ์ดที่มีค่อนข้างมีราคาเนาะอ่าสำหรับคนที่เล่นสีแดงนะครับก็ใส่ลงไป deck สามใบเลยครับผมโอเค ไปกันเร็วๆกับการ์ดกันเพียงหนึ่งเดียวใน deck อย่าง Diamond War Revival นะครับผม เมื่อคุณจะเสีย life โดยเอฟเฟกต์คู่ต่อสู้โดยการทิ้งการ์ดใบนี้จากมือเพื่อให้ life ที่เสียลดลงหนึ่งนะครับแฟตนะครับ refresh อ่าลุกสปิริตของเราหนึ่งใบ หรือถ้าเรามีหนึ่งเขาหรือมากกว่าใน turn นี้ life เราจะลดได้เพียงแค่หนึ่งนะครับ เป็นการ์ดกันเพียงใบเดียวใน deck นี้นะครับผม ซึ่งถามว่าทำไมถึงไม่ใส่ Burst Wall เหตุผลง่ายๆครับ พวกห้ามตัด act มันเยอะมากๆครับในยุคนี้ เพราะฉะนั้นใบนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดละนะครับใส่ลงไปใน deck สองใบนะครับผม ส่วนแนวทางการเล่นหรือวิธีการเล่นเนี่ยพูดตรงๆว่ามันไม่ต่างจากสีแดงปกติเท่าไหร่ครับ แต่เพียงแค่ว่าเราสามารถมีการันตีการปิดได้จากซุดเนาะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเราโดนตัด turn เนี่ยเราอย่างน้อยเรามีซุดในการวน turn กลับมาได้นะครับ เราจะไม่ต้องเสียตัวของโอกาสในการตีที่เหลือออกไป โดยการใช้ซุดเนาะส่วนถ้าปิดจริงๆเนี่ยมองว่ามันปิดได้จากทั้งอาคิระแล้วก็ตัวของ Thunder Z Leon ซึ่งอากิระก็อย่างที่บอกไปว่ามันตีเสร็จอะมันยิงเลือดเลยนะครับตีเสร็จยิงเลือดตีเสร็จยิงเลือดเนี่ยมันแล้วมันจับเพื่อนลุกได้ มันสามารถจับใครลุกก็ได้ไม่ใช่แค่เพื่อนนะครับจับตัวมันเองลุกก็ได้แต่ตัวของ Thunder Z Leon เนี่ยถามว่าที่มันใส่สองใบเนี่ยมันมีเหตุผลเดียวเลยคือ ถ้าครับมันปิดได้ไม่ชัวร์เท่า แต่ถ้ามันปิดใหญ่นะ ถ้ามันปิดใหญ่มากครับ แต่ว่ามันไม่ชัวร์เท่าตัวของอากิระนะครับ แล้วก็มันผมจะพูดยังไงกับ deck นี้ก็มันไม่ได้ต่างจากสีแดงปกติเท่าไหร่นะครับ ในการที่ยิงบอร์ดอีกฝ่ายเคลียร์บอร์ดอีกฝ่ายทำให้อีกฝ่ายไม่มีตัวบล็อกเราตีเข้าเลือด แล้วเราก็ยิงเลือดด้วยนะครับทำให้เราปิดเกมได้ง่ายที่สุด ซึ่ง deck เนี่ยจริงๆอ่ะมันสามารถเล่นได้ตั้งแต่กลางเกมเลย ประมาณ turn สาม turn สี่เนี่ยที่จริงมันไม่ควรจะเป็นกลางเกมเลยซ้ำมา turn สาม turn สี่แต่ว่าตั้งแต่ turn สาม turn สี่มันสามารถเล่นได้แล้วนะครับถ้าเกิด call บนแกน walk ยิ่งตัวของ อ่าแกนบล็อกเกอร์ซุสเนี่ยมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะ ไม่ต้องห่วงเรื่องบอร์ดไม่ต้องห่วงเรื่องมือเท่าไหร่เพราะเรามี Nexus ที่ช่วยเก็บเรามีการ์ดจั่วเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องมือ ไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพยากร deck นี้มัน มันอ่าทรัพยากรมันล้นเหลืออยู่แล้วนะครับอยู่ยกเว้นแต่ว่ามือจะไม่ดีจริงๆอะถ้าเกิดมือไม่ดีจริงๆ deck ไหนมันก็แย่หมดนะครับผมพูดไว้ตรงนี้ก่อนเลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ TheLists นะครับเป็นช่วงที่เราเอา deck ออกมาเสนอให้ทุกคนได้ดูกันให้ทุกคนได้เห็นว่าเออ deck นี้เป็นยังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยากบอกไว้ก่อนว่า deck ที่เราเอามาเนี่ยไม่ใช่ deck ที่ perfect ที่สุดไม่ใช่ deck ที่ดีที่สุดแต่เพียงว่ามันเป็น deck ที่เราเล่นแล้วเราชอบเราเล่นแล้วรู้สึกว่าเออมันเข้ามือเราที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น โปรดใช้ เงินในกระเป๋าของท่านในการตัดสินใจในการจัด deck ดีๆนะครับผม ความคิดเห็นทั้งหมด คำพูดทั้งหมดออกมาจากปากของกลุ่มคนที่เล่นการ์ดบนโลกอินเทอร์เน็ตเพียงเท่านั้นนะครับอยากให้ทุกคนคิดตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีมากแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ดิสใต้คอมเมนต์นะครับตอนนั้นก็พูดผิดไปรอบหนึ่งละแต่ว่ารอบนี้ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย